แนวแนวแนว วันนี้เสนอตอน เหตุผลทำไมถึงขับมอเตอร์ไซค์ สวัสดีเพื่อนๆวันนี้เราจะมาพูดถึงว่าสาเหตุทำไมถึงเลือกมอเตอร์ไซค์ ในการขับขี่มากกว่ารถยนต์สำหรับผมนั้นมีพื้นเพจากการขับรถยนต์มาอย่างยาวนาน แต่ก็ไม่ได้นานมากขนาดนั้นแต่ก็ยาวนานมาสักพักหนึ่ง ผมนั้นรู้สึกได้ว่าทำไมผมถึงไม่ขับมอเตอร์ไซค์มาตั้งนานแล้ว จังเสียดายโอกาสจริงๆเลย ผมคงได้ประหยัดเวลาในการใช้ชีวิตมากกว่านี้เยอะแยะมากเลย เมื่อก่อนนั้นผมขับแต่รถยนต์โดยใช้เวลาการขับรถยนต์นั้นเกือบ 6-7 ปี หรือ 8 ปีประมาณนี้แหละ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมผมถึงเลือกมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถยนต์ ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับโดยเฉพาะสิ่งที่ผมจะพูด วันนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มเหมือนฝนจะตก แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันจะตกหรือเปล่าต้องรอดูกัน BTS สร้างมานั้น ก็ใกล้จะเสร็จเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้น เห็นเป็นเสาตอม่อ ในอนาคตไม่รู้จะมืดหรือเปล่าแต่เป็นโมโนเรลผมว่าไม่น่าจะมืดมากนะเฮ้ยลงอุโมงค์กันนะสักหน่อยไหม ไปลงอุโมงค์กันเม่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 น โอ้ย ผมอาจจะไม่ได้พูดเยอะนะครับสำหรับคลิปนี้เพราะว่าจะให้ดูเหตุผลว่าทำไมผมเลือกมอเตอร์ไซค์มากกว่ารถยนต์หลังจากที่ได้ขึ้นสะพานแล้วรู้ถึงแก่นแท้ของ ความรถติดในกรุงเทพเลย มันไม่เชิงกรุงเทพหรอกครับบ้านผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับผมเป็นคนบ้านนอกผมอยู่สมุทรปราการ ก็ ไม่ใช่คนกรุงเทพ เนี่ยครับเดี๋ยวเราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่า รถมันติดมาก ดูดิเริ่มจะติดแล้วนะครับ ยังไม่ทันได้ไปไหนเลยขับมาไม่ทันแค่แป๊บเดียวเองโอ้ติดแล้ว ดูสิ ถ้าผมขับรถยนต์เมื่อไหร่ผมจะถึงเนี่ยคิดดูดิผมทำงานมาเหนื่อยๆหรือไปไหนมาเหนื่อยๆต้องการกลับบ้านอย่างเงี้ย แล้วต้องแบบมานั่งอยู่ในรถมาขับรถรถติดโอ้โหแล้วแบบบางคันเขาก็เปิดเลนพิเศษนะครับเป็นของตัวเองอะไรแบบนี้แทรกไปแทรกมาบางทีผมก็รู้สึกโมโหเขานะทำไมแบบ ไม่ขับแบบธรรมดา แบบคนอื่นทั่วไปเขาขับกันละคนอื่นเขาก็อยากกลับบ้านกันเหมือนกันนะ แต่ก็นั่นแหละครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าขับมอไซค์นี่แหละสบายดีสำหรับผมนะถ้าในอยู่ในกรุงเทพหรือปริมณฑลยิ่งช่วงเวลาพีคๆแบบ ตอนเช้าอย่างเงี้ย 7:30 ถึง 9 โมงเงี้ยโอ้โห มอไซค์เถอะครับ แล้วก็ตอนเย็นเงี้ยสัก4 โมงถึง 6 โมงครับ รถจะติดมากๆเลย แต่ว่าขับมอไซค์มันก็ทำให้มีความสุขครับขับไปแต่ว่า ขับไปมันก็เหนื่อยกว่ารถยนต์นะครับทั้งเจอแสงแดดมลภาวะฝุ่นควัน แล้วหลักๆเลยหน้าฝนนี่ก็คือฝนนะครับทำให้อาจจะเกิดอุบัติเหตุกับมอเตอร์ไซค์ได้มากกว่ารถยนต์เพราะว่ามันมีแค่2ล้อลื่นไถลอะไรนิดหน่อยก็ล้มแล้วครับ แต่ก็ไปได้รวดเร็วกว่าเยอะมากประหยัดเวลาแต่ผมมองว่าการขับมอเตอร์ไซค์ในกรุงเทพและปริมณฑล ดูไม่ค่อยจะอันตรายเท่ากับขับต่างจังหวัดครับเพราะว่าความเร็วที่ใช้นั้นมันทำความเร็วได้ไม่มากขับแป๊บเดียว ขับไปซิ่งๆวิ่ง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 ติดกระจกรถคันหน้าอีกแล้วไม่ ก็ต้องชะลอก็ค่อยๆไป ผมก็เลยคิดว่าแบบ การขับรถมอเตอร์ไซค์ไปต่างจังหวัดดูอันตรายมากกว่าพลาดนิดเดียวทีก็ไปหวันเลย ไปหวันแบบไปเลยอ่ะ แต่ว่าในกรุงเทพอาจจะเกิดแค่อุบัติเหตุบาดเจ็บเล็กน้อยครับ แล้วก็ประหยัดเวลามากยิ่งเป็นช่วงหยุดยาวใช่พรุ่งนี้นะครับจะเป็นวันหยุดยาวแล้วหยุด4วัน ผมนี่ไม่ไปไหนแน่นอนวันหยุดยาว หยุดยาวต้องอยู่บ้านเท่านั้น คิดดูดิหยุดทั้งทีเงี้ยผมไปเที่ยว เหมือนไปแข่งเที่ยวแข่งกินกับคนอื่นนะครับ ผมไม่มีความสุขเลยเวลาไปเที่ยวช่วงเทศกาลเงี้ย ไปแข่งกินแข่งกันเที่ยวรถก็ติดโอ้โหขับกลับบ้านโอ้โหกลับเป็นเครียดกว่าเดิมอีกไม่ได้มีความสุขมากขึ้นเลยสำหรับผมนะแต่สำหรับบางคนอาจจะมีเวลาอยู่ครอบครัวอยู่บนรถเขาอาจจะมีความสุขแต่ไม่ใช่สำหรับผมเลย ผมรู้สึกว่า ยิ่งทำให้ผมเครียดแล้วอาจจะแบบ ไม่โอเคกับทริปนั้นไปเลยทำให้ผมหัวเสียไปเลยกับการนั่งรถติด แล้วแบบเหมือนกับถ้าสมมติผมไปโคราชอย่างเงี้ยจาก3ชั่วโมงเงี้ยบางทีมันเป็น4มันมากกว่า4ชั่วโมงมากกว่า5ชั่วโมงเงี้ยโอ้โห แล้วไปกลับวันหนึ่งเงี้ยวันหนึ่งไม่ต้องทำอะไรแล้วโอ้โหเป็น10ชั่วโมงเงี้ยแล้วไปกลับ5ชั่วโมงไปกลับ แล้วกลับอีก5ชั่วโมง มันเหนื่อยมากนะครับถ้าสมมติว่าแบบ ขับรถไปช่วงแบบเทศกาล คนออกจากจังหวัดเยอะๆเนี่ยไม่ไหวจริงๆเทศกาลหยุดยาวเนี่ยต้องอยู่ในกรุงเทพเท่านั้นสำหรับผม แต่ผมก็หวังจริงเลยนะว่ารอรถไฟฟ้าเนี่ยมันสร้างเสร็จ ในปริมณฑลกับกรุงเทพที่มันเชื่อมกัน10รู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดมันจะ10สายนะ มันจะทำให้ traffic หรือว่าการจราจรมันติดขัดน้อยลงหรือเปล่า ผมก็อยากให้มันเป็นสำเร็จเสร็จสิ้นมากๆเลยแต่ว่าสิ่งที่ผม ค่อนข้างกังวลนะครับก็คือราคาของ BTS หรือว่าเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยมันสูงมาก พอราคาเจ้า BTS มันสูงมากเนี่ย มันทำให้ บางคนนะครับที่ขับรถหรือมอเตอร์ไซค์เนี่ยคิดว่าแบบฉันขับรถยนต์ก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้มอเตอร์ไซค์ยิ่งถูกกว่านั่ง BTS อีกบางทีไปกลับ BTS เนี่ยโอ้โหหลายบาทมาก แต่มอเตอร์ไซค์บางทีไม่กี่บาทเองครับโอ้โหถ้าเป็น125 ซีซีหรือ110 ซีซีนี่ยิ่งประหยัดเข้าไปใหญ่อีก แต่ถ้าเป็น BTS ไปแป๊บเดียวก็15 บาทแล้ว สถานีเดียวเงี้ยครับผมอยากให้ประเทศไทย ทำราคารถไฟฟ้าอะไรแบบนี้ครับให้มันดีกว่านี้แต่ว่ามันก็พูดยากนะครับเพราะว่ามันก็เกี่ยวกับธุรกิจว่าแบบ บางทีเอกชนก็บริหารอะไรแบบนี้ครับเขาก็ต้องการกำไร เขา มันก็พูดยากแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามันทำให้ได้ผมเคยไปประเทศจีนเนี้ยครับ รถไฟฟ้าถูกมากเลยนะครับ ผมรู้สึกว่าแบบมันสามารถทุกคนสามารถใช้ได้จริงแต่ว่าถ้าเป็นรถไฟฟ้าเงี้ยที่ไทยอ่ะผมว่าทุกคนไม่สามารถใช้ได้จริงๆนะ คิดดูดิค่าแรงขั้นต่ำเงี้ย วันละ300กว่าบาท ขึ้นรถไฟฟ้าอ่ะไป60บาทถ้าสมมติอยู่ไกลๆหน่อยเงี้ยอ่ะแต่ในเมืองเหมือนกัน60บาทไปกลับ120 120ลบกับ300เงี้ยอ่ะ เหลือ200กว่าบาท โอ้ยแล้วค่าเช่าบ้านค่า อะไรต่างๆนานามันจะพออะไรอ่ะผมว่ามันไม่ไหวอะครับ คนนั่งรถเมล์หรือว่าขับมอเตอร์ไซค์เองดีกว่า ผมว่านะสำหรับผม อยากให้ราคารถไฟฟ้าให้ถูกกว่านี้ถ้าสมมุติว่าทำเสร็จแล้วแต่ผมชอบรถไฟฟ้ามากเลยนะผมสนับสนุนมากเต็มที่เลย กับการสร้างรถไฟฟ้าแต่ผมไม่เห็นด้วยกับราคารถไฟฟ้า เวลาที่ผมอัดคลิปนี้มันแค่ประมาณ 4 โมงเย็นเองนะครับ รถติดมากติดกว่าปกติแบบ หลายหลายเท่าเลยครับดูสิครับค่อยๆไปค่อยๆกระดึบกระดึบกระดึบ ใจทีละนิดไปทีละนิด เดี๋ยวผมจะปล่อยคลิปให้ดูไปอย่างนี้แล้วนะครับเพราะว่าผมก็ไม่มีเรื่องอะไรจะพูดเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆนานาละพูดมาเยอะคอเริ่มแห้งแล้วครับเอาไว้แค่นี้แล้วกันนะ ก็ดูกันเองนะครับว่าทำไมผมถึงขับมอเตอร์ไซค์ดีกว่า ผมผ่านรถมากี่คันแล้วก็ไม่รู้ถ้านับตั้งแต่รถคัน ถ้าผมขับแบบ มอเตอร์ไซค์ตามรถยนต์อย่างเงี้ยผมก็คงยังไม่ถึงไหนอ่ะ ว่าจะถึงบ้านก็คงแบบ เฉาตายก่อนอ่ะ ดูเลยครับ มันติดจริงๆแถวเนี้ย ช่วงนี้ก็มีมันก็เป็นช่วงมอเตอร์โชว์ด้วยนะครับผมอยากไปมอเตอร์โชว์มากเลยแต่ยังไม่มีโอกาสได้ไปเลยเนี่ย ช่วงนี้ อยากไปมอเตอร์โชว์ ผมเห็นหลายๆคนไปกันแล้วก็อยากไปบ้างเลยอยากไปลองคล่อมมอเตอร์ไซค์ดูอยากไป ลองดูแบบบิ๊กไบค์อย่างงี้บ้างมันดูเท่ดีนะ แต่มอเตอร์ไซค์ที่ผมขับอยู่ผมก็รู้สึกว่ามัน ก็ดีนะครับ แต่ว่าบางทีอัตราเร่งแซงอะไรเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยดีมากเท่าไหร่ แต่ว่ามันก็พอใช้ได้ถ้าขับในกรุงเทพปริมณฑล ประหยัดน้ำมันดีมากๆเลย ขับไปแล้วก็โอ้โหแทบจะลืมนะครับว่าเติมน้ำมันครั้งที่แล้วตอนไหน มันเตือนกระพริบทีผมค่อยไปเติมทีนึง แต่ว่าผมก็ค่อนข้างมีปัญหากับเกจวัดน้ำมันนะครับมันดูไม่ค่อยตรง เท่าไหร่ เพราะแบบ บางทีสตาร์ทรถมาปุ๊บเอ้าทำไมไฟกระพริบวะเอ้า น้ำมันจะหมดแล้วเหรอ แต่ขับไปเรื่อยๆเอ้าอะไรวะขึ้นมาอีก3ขีดครึ่งถังสรุปน้ำมันมันจะหมดไหมเนี่ยจะได้เติมมันบางทีมันแบบ วางแผนยากครับถ้าสมมุติว่าแบบเราดูเกจวัดน้ำมันบางทีผมต้องเปิดฝาถังน้ำมันดูอะว่าแบบผมควรจะทำยังไงดีกับ ควรจะไปเติมน้ำมันดีไหมในวันนี้หรือว่าค่อยเติมวันหลังอะไรแบบเนี้ยบางทีมันก็ต้องเปิดฝาถังดูเลยนะครับ กับรถคันนี้ผมไม่แน่ใจว่ารถมอเตอร์ไซค์คันอื่นมันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่า ที่เกจวัดน้ำมันบางทีอาจจะไม่ค่อยตรงตอนแรกพอขับไปเรื่อยๆมันก็ ตรงหรือเปล่าไม่รู้อะแต่ว่ามันก็ขึ้นขึ้นลงลงอะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจมันเป็นกับมอเตอร์ไซค์คันอื่นหรือเปล่าหรือเป็นกับแค่เจ้า xsr155 คันนี้ วันนี้ผมก็มีเท่านี้แหละครับขอบคุณที่ติดตามรับชมมากๆนะครับวันนี้แค่นี้แหละครับแล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ